เรื่องป่าช้าเก่า ทัดเป็นคนกรุงเทพที่วางแผนจะไปใช้ชีวิตในต่างจังหวัด ช่วงที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ เขาก็เริ่มหาที่ดินเปล่าเพื่อที่จะสร้างบ้าน จนเขาไปเจอที่ดินแปลงหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดแม่น้ำทางภาคเหนือ ในตอนแรก ทัดเจอที่ดินแปลงนี้ทางอินเทอร์เน็ต พอติดต่อไปดูที่ดินจริง เขาก็รู้สึกชอบ แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าที่ดินผืนนี้เคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน จนได้พูดคุยกับคนในพื้นที่ถึงได้รู้ แต่กว่าจะรู้ เขาก็ทำเรื่องซื้อขายเสร็จหมดแล้ว และหลังจากซื้อขายกันเสร็จ ทัดก็เริ่มสร้างบ้าน โดยได้ขึ้นไปดูแค่เดือนละครั้ง ส่วนผู้รับเหมาก็สร้างได้อย่างถูกต้องตามที่ออกแบบไว้ จนบ้านเสร็จ ทัดก็ลาออกจากงาน และพาพ่อแม่ขึ้นไปอยู่ด้วยกัน ช่วงที่เข้าไปอยู่ใหม่ๆ เขาก็ยังคงวุ่นๆกับการปลูกต้นไม้และการแต่งสวน จึงยังไม่ได้ทำบุญบ้าน ทัดสร้างบ่อปลาคราฟไว้หน้าบ้าน ซึ่งหากมองจากระเบียงที่ชั้นสอง ก็จะเห็นบ่อปลาพอดี ซึ่งพ่อกับแม่ของทัดก็ชอบมานั่งเล่นที่ระเบียงชั้นสองในช่วงเย็นๆ เพราะสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำได้ด้วย บางทีพวกเขาก็ออกมานั่งกินข้าวมื้อเย็นกัน เพราะอากาศดี มีลมพัดโชย แต่มีอยู่วันหนึ่งขณะที่พ่อแม่ของทัดออกมานั่งเล่นที่ริมระเบียงพวกเขามองลงมาที่บ่อปลาคราฟก็เห็นเหมือนร่างคนลอยอยู่ใต้น้ำ ตอนนั้นทั้งพ่อและแม่เห็นพร้อมกันสองคน เขาจึงพากันตกใจ และชวนกันวิ่งมาดูที่ชั้นล่าง เพราะกลัวว่าที่เห็นจะเป็นทัดเป็นลมตกบ่อปลาไปหรือเปล่า แต่พอลงมาถึงบ่อปลา สิ่งที่พวกเขาเห็นก็หายไป หลังจากทัดกลับมาจากสวนหลังบ้าน พ่อกับแม่ก็เล่าให้เขาฟัง ทัดเองก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าที่ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า ซึ่งทัดก็ไม่เคยเล่าให้พ่อแม่ฟัง ทัดจึงพูดแค่ว่าตาฝาดกันละมั้ง คงเป็นแสงเงามากกว่า พ่อแม่พอได้ฟังดังนั้นก็คล้อยตาม แต่หลังจากวันนั้นก็ยังมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านอีก เมื่อพ่อแม่ของเขาเดินทางกลับมาทำธุระที่กรุงเทพ ซึ่งทำให้ทัดต้องอยู่บ้านคนเดียว พอช่วงค่ำก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทัดกลัวว่าน้ำในบ่อปลาคาร์ฟจะล้น เดี๋ยวปลาจะโดดออกมาตายหมด เขาเลยรีบไปกางสแลนปิดบ่อ แต่ยังไม่ทันจะปิดหมด ทัดก็มองเห็นหน้าของผู้หญิงซีดๆลอยอยู่ในน้ำ เธอกำลังมองขึ้นมา ด้วยความตกใจทำให้ทัดสะดุ้ง ก้าวถอยหลัง และรู้สึกว่าจะเป็นลม พอก้มลงมองอีกที ก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว ทัดจึงรีบดึงแสลนจนมิดชิด แล้วก็วิ่งเข้าบ้านขึ้นไปชั้นที่สอง เพื่อเช็คว่าประตูตรงระเบียงได้ปิดหรือยัง ปรากฏว่าประตูยังเปิดอ้าอยู่เลย ในขณะที่เขากำลังจะเดินไปปิด ไฟในบ้านก็ดับพรึบ และมีเสียงฟ้าผ่าดังลั่น แสงฟ้าแลบจากนอกบ้าน ทำให้ทัดมองเห็นเงาดำ ยืนอยู่ที่ประตูระเบียงชั้นสอง เขาตกใจมาก และยืนขนลุกอยู่ตรงนั้น ซึ่งตอนนั้นมืดมาก จะเดินเข้าห้องก็ไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นทาง ทัดจึงจ้องมองไปที่ประตู แล้วคิดในใจว่า ใครน่ะ จากนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาอีกรอบ คราวนี้เงาดำนั้นหายไป และไฟก็ติดขึ้นมา ทัดจึงรีบวิ่งไปดูที่ระเบียง ก็ไม่เห็นมีใครอยู่เลย ในตอนนั้น เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาโดนผีหลอกแน่นอน เขาจึงเดินกลับเข้าประตูระเบียงไป คราวนี้เขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ซึ่งเขาก็พยายามสำรวจไปทั่ว แต่ไม่เจอ เขาจึงเดินเข้าบ้าน และหันหน้าออกไปทางระเบียง เพื่อจะไปปิดประตู แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบจะเป็นลม คือเขาเห็นร่างของผู้หญิงไม่ใส่เสื้อ ลอยอยู่นอกระเบียง ผู้หญิงคนนั้นลอยจากด้านขวาไปด้านซ้าย ทัดรีบฝืนไปปิดประตู แล้วเข้าห้องไปไหว้พระทันที คืนนั้นแทนที่จะหลับสบาย เขาก็ต้องนอนระแวงแทบทั้งคืน แถมยังฝันไปอีกว่า มีคนแต่งตัวเป็นนักโทษ โดนใส่โซ่ตรวนที่เท้า เดินไปมารอบๆบ้านเขาอีกด้วย จนกระทั่งตอนเช้าทัดตื่นมา เปิดแสลนที่ปิดบ่อปลาไว้ เขารู้สึกดีใจที่ปลาไม่ตายเลยสักตัว เขาจึงวิทน้ำออกนิดหน่อย เพื่อไม่ให้ล้นขอบบ่อ จากนั้นเขาก็เดินสำรวจรอบบ้าน คราวนี้เขาก็ต้องเจอเรื่องแปลกๆอีก เพราะเขาเห็นว่ากระเบื้องข้างบ้านมีรอยเท้าเต็มไปหมด ภาพในความฝันที่มีนักโทษเดินรอบบ้านลอยขึ้นมาในหัว ทัดยืนอึ้ง และคิดว่าควรจะทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่งั้นเขาคงอยู่บ้านหลังนี้ต่อไม่ได้แน่ๆ จนช่วงเย็นพ่อแม่กลับมาถึง ทัดก็เลยเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง แต่ดูแกไม่ได้ตื่นเต้นตกใจอะไรเลย แถมยังพูดอีกว่า ก็ที่นี่เป็นป่าช้าเก่า ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้ว ทัดจึงถามพ่อกับแม่ว่ารู้ได้ยังไง พ่อแม่บอกว่า วันที่ไปวัดก็ได้คุยกับยายแก่คนนึง แกบอกว่าที่ดินนี้เคยเป็นที่ของแกมาก่อน แกจึงแนะนำว่าให้ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย แต่พ่อกับแม่ก็กลัวว่าทัดจะกลัว จึงไม่ได้กลับมาบอก พอได้ฟังแบบนั้น ทัดก็เห็นด้วยเรื่องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ วันรุ่งขึ้น เขาเลยไปวัด เพื่อปรึกษาหลวงพ่อ เรื่องฤกษ์ยามสำหรับการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หลังจากนั้นไม่นาน ที่บ้านก็ได้จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ และนิมนต์หลวงพ่อ ได้มาเดินพรมน้ำมนต์ทั่วบริเวณบ้าน จนทำให้ทุกคนรวมถึงตัวเขาเอง รู้สึกสบายใจขึ้น แม้บางทีจะรู้สึกว่า มีอะไรแวบไปแวบมาบ้างแต่นั่นก็ไม่ได้ทำอันตรายคนในบ้าน หรือทำให้คนในบ้านกลัว ทุกวันนี้ เขาก็ได้อาศัยอยู่ในที่ดินที่อยู่ในป่าช้าเก่า ได้อย่างสบายใจ